มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ คุณภรรยาออกไปข้างนอกอาจารย์นั้นก็เลยขออนุญาตเฮ็ดกับข้าวกินเองนะครับ <coughs> เขาเฮ็ดกลางไปแน่นั่นล่ะแต่ว่าก็สิ มาบอกเคล็ดลับการลวกผักเด้อพี่น้องการลวกผักมื้อนี้ รับรองว่าสุดยอดครับบ่เคยบอกผู้ใดเลยดินี่มากินนำกันครับ
อาจารย์นั้นสิส่วนกินนี่แหละครับนี่มีผัก หลายๆจังซี่ที่กินกับ ขนมจีนนะครับหรือว่าข้าวปุ้นเนาะครับนี่คือวิธีการลวกนะครับเดี๋ยวอาจารย์นั้นสิมาบอกเคล็ดลับการลวกผัก เฮ็ดจังไดมันจังออกมางามจังซี่ออกมาแบบมีมันๆจังน้อยนะครับ <coughs> อันนี้ผักสดครับอันนี้ผักสด ก็สิมีสะระแหน่มีผักอีตูนะครับเอาเท่าที่เห็นได้แต่ถั่วงอกสดเด้อถั่วงอกเขาบ่ต้องลวกครับถั่วงอกนี่สดนะครับแต่ว่าผักที่ลวกคือผักนี้ <coughs> ผักบุ้งครับผักบุ้งกับบักแข้ง กับถั่วแล้วแต่เขาสิลวกบ่ลวกก็ได้อันนี้ลวกนิดนึงครับ วันนี้การเรียกเส้นขนมข้าวปุ้นนะครับเส้นข้าวปุ้นคันที่แซ่บนี่พี่น้องเขาต้องเรียกเส้นน้อยๆเด้คัดเอาเส้นน้อยๆนะฮะเส้นน้อยๆครับนี่ครับเส้นน้อยๆเด้คัดเส้นน้อยๆนะฮะ มีแมงอย่างวัวเนี่ยติดนะฮะเส้นน้อยๆเด้อครับนี่ครับเส้นน้อยๆ ใส่น้ำยาข้าวปุ้นแฟนก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะนะแต่ว่าเขามาอุ่นเทียนึงใส่ลูกชิ้นก่อนหลายๆจังน้อย นะใส่ลูกชิ้นหลายๆจังน้อยเด้อครับนี่ครับ เทคนิคการลวกผักเขาสิให้มันออกมาแบบเป็นลักษณะที่มีมันฉ่ำจังซี่พี่น้องครับ เขาต้องลวกแล้วเขาใส่น้ำมันพืชไปจักน้อยนะครับใส่น้ำมันพืชไปจักน้อยนะครับใส่น้ำแล้วก็ลวก นะครับแล้วแต่เขาสิลวกสุกลวกบ่สุกก็แล้วแต่ครับสไตล์จากนั้นเนี่ยมักสุกจักน้อยนะครับแต่ว่าการเขาใส่เกลือจักน้อยแล้วเขาใส่แบบ น้ำมันพืชเข้าไปเนี่ยมันออกมามันสิแซ่บเด้ครับมันสิเป็นแบบคล้ายๆผัดน้ำแหมคล้ายๆจังซั่นแหละครับนี่ครับกินแล้วแซ่บๆครับเดี๋ยวอาจารย์นั่นสิพากินเด้อบัดเนี่ยมื้อนี้มากินนำกันกินผู้เดียวนี่ละนะ คุณภรรยาเขาออกไปข้างนอกครับไปธุระครับ
มากินข้าวปุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นใส่ลูกชิ้นหลายๆจังซี่ใส่ลูกชิ้นหลายๆ แซ่บๆครับมา มื้อนี้เอาเคล็ดลับการลวกผักของอาจารย์นั่นไปเด้อเนี่ยลวกผักบุ้งนะครับลวกผักบุ้งขนาดมันแซ่บเนี่ยบางทีคุณภรรยาไปข้างนอก ให้เลยแอบลวกผักกินให้ลวกผักที่แซ่บเขาต้องใส่ ไอ้น้ำมันพืชเข้าไปจักน้อยใส่เกลือจักน้อยครับกินแล้วมันสิแซ่บนี่เนี่ย ครับ เนี่ยครับกินเข้าไปเลยเนี่ย แซ่บๆพี่น้องครับมันจะมีแบบน้ำมันพืชอะไรติดปากเขาจักน้อยก็สร้างมันแต่ว่ามันสิแซ่บ มันคือกันก็เขาผัดอ่ะเขาผัดผักบุ้งแต่ว่าเขาบ่ได้ผัดเขาลวก ไปแล้วแซ่บหลายพี่น้อง สะระแหน่เนี่ยบ่ควรลวกเลยครับสะระแหน่เขาต้องกินสดสะระแหน่โอเค มันสดแล้ว สะระแหน่เนี่ยเป็นสมุนไพรเลยครับเป็นพืชสวนผักสวนครัวที่เป็นสมุนไพรบำรุงหลายอย่าง จากนั้นบางคนบอกว่าบำรุงอย่างแน่แต่ว่าคันเขากินสดทุกมื้อเนี่ย เขาสิแบบสุขภาพแข็งแรงดีหรือ แล้วก็ บักแข้ง พี่น้องครับบักแข้งเนี่ย เขาสามารถลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้แต่ว่าตอนนั้นมักลวกนะเนี่ย มันกินบักแข้ง มะแข้งก็คือมะเขือพวงนะครับพี่น้องครับเนี่ยเขาลวกเขาจะกินดีเด้ เขาจะมั่นใจมันเถอะนะ กิน ของดีไทยอีสานตัวพี่น้อง <coughs> โอ้ยได้กินหมูม่ามหลายเนาะ เนี่ยของดีไทยอีสาน ผักแข้งมากินน้ำกันเด้อ การเลือกข้าวปุ้นเขาก็เลือกข้าวปุ้นเส้นน้อยๆนะครับจะเลือกเส้นใหญ่เอาเส้นน้อยๆ ข้าวปุ้นกันเส้นน้อยมันสิกินแซ่บพี่น้องครับมันกินแซ่บเด้ เนี่ยมันก็ตั้งแต่กันเส้นใหญ่มันเป็นยังไงก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่าเพราะว่าเฮียนเฮาเนี่ยมักเส้นน้อยๆจังซี่นะเส้นน้อยจังซี่พี่น้องครับกินแล้วมันแซ่บ แซ่บครับ มื้อนี้หลังจากบรรยายหยังแล้วก็ เอาตัดต่อแล้วครับเนี่ยถั่วเนี่ยลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้ <coughs> แล้วแต่ครับอันนี้อาจารย์นั้นลวกนิดนึง ครับ แต่ว่า ผักอีตู ผักอีตูบ่ต้องลวกครับผักอีตูเนี่ยมันคล้ายๆโหระพาแต่ว่ามันสิต่างกันผักอีตูเนี่ยหรือว่าแมงลัก เขาบ่ต้องลวกนะครับเขากินสดเนี่ย กินสดเลย กินสดครับก็เป็นข้าวปุ้นแป๊บเดียวครับเขาก็ข้าวปุ้น วิธีการกินข้าวปุ้นเขาต้องแบบผักหลายๆมันจังแซ่บพี่น้องครับ ผักหลายๆมันสิแซ่บให้มันอยู่ไหนกินผักหน่อยมันบ่แซ่บเด้ข้าวปุ้นต้องกินผักหลายๆครับ นะครับ สะระแหน่เนี่ยเขากินแล้วห้าวใส่รสครับ แห้งสะระแหน่แห้งใบหลายแห้งดีมาห้ามใส่เลย จากนั้นนี่ห้าวใส่รส เดี๋ยวข้อดีของสะระแหน่นะเขาเหลียงที่นะพี่น้อง เหลียงที่จะถิ่มเด้อ เอาไปปักลงดินหม่องที่มันแบบเขาไปกระถางกันมาแล้วเขามี อิหยังก็ดินเปียกๆจักหน่อยอย่างจักหน่อยแล้วหดน้ำแล้วเราปักลงไปเนี่ยแป๊บเดียวมันขึ้นมาเยอะสะระแหน่ปลูกง่ายง่ายพี่น้องขอให้หดน้ำขอให้ใส่ ปุ๋ยก็บ่ต้องใส่หยังหรอกเอาปุ๋ยใบไม้ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายปุ๋ยขี้หมูขี้หยังก็ได้ใส่ลงไป รับรองขึ้นมางามเขาก็เก่าเลยสะระแหน่ เพราะว่าปลูกยากไหมนี่ปลูกยากไหมเนี่ยผักอีตูนี่ ผักอีตูนี่ปลูกยากยากหรือว่าแมงลักเนี่ย ปลูกยากยากปลูกเรามักสิตายคันเฮาบ่เฮ็ดดีบ่เฮ็ดแบบดินบ่ดูแลมันดีมันมักสิตายตัว เพราะว่าเฮากินมันเป็นยาเลยพี่น้องกินแล้วเป็นยา ห้าวใส่เลยเวลากิน เขาต้องกินเด้กินผักหลายๆกินผักหลายเนี่ยบ่แก่บ่เฒ่าเนี่ย กินผักหลาย หัวใจก็ดีเลือดลมก็ดีเซ็กก็ดีครับเมียก็มักเมียฮักไปให้ผู้ใด เก่งแต่หาเงินเนี่ยแต่ว่างามขึ้นงามขึ้นเนี่ยเก่งแต่งานหลวงงานราชบ่เฮ็ดเนี่ย เมียสิป๋าเด้อาจารย์นั้นบอกด้วยความหวังดีนะ เพื่อนกินมันห่างลงไปด้วย ห่างลงไป ห่างลงไปห่างลงไปกินแล้วเต็มที่แล้วนะครับ เวลากินข้าวปุ้นมันก็ใส่ซ้อนได้สองอย่าง ซ้อนแบบซ้อนส้อมนี่ก็ได้ แต่ผู้ใดมักแบบซ้อนส้อม อาจารย์นั้นนี่สองอย่างเลย คันเวลาซดน้ำใส่ซ้อนนี่ ซ้อนบ่วง เวลาซดน้ำเขาใส่ซ้อนบ่วงนี่มันสิซดได้เต็มปากเต็มคำ เนี่ย ซดน้ำ ซดลูกชิ้น ซดหยังเสีย เนี่ย ใส่ซ้อนบ่วงก็ได้ครับ อีพ่ออีแม่พากินมาซ้อนบ่วงเนาะ อันนี้ขอพากินภาษาลาวเด้อ บรรยากาศสวนหลังบ้าน กินผู้เดียวซะแหม คุณภรรยาออกไปเฮ็ดธุระข้างนอกครับ ก็เลยหิวข้าวซะเนี่ย กำลังเฮ็ดงานอยู่หิวข้าวมานำ แต่ว่าถั่วงอกเนี่ย ถั่วงอกเขากินดิบมันสิแซ่บกว่า แล้วเอาลวกก็ได้ แต่ว่าอาจารย์นั้นมักกินดิบนะ ห่าวไปแบบ เต็มที่เลย ห่าวเลยเต็มที่เลยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผู้ชายเฮาก็จะไปหวังแต่ว่าให้ผู้หญิงเฮ็ดกับข้าวให้กิน เฮาต้องเฮ็ดเป็นแหน่ อาจารย์นั้นก็เฮ็ดเป็นแหน่อยู่ แต่ว่าเฮ็ดสู้คุณภรรยาได้บ่ก็สู้บ่ได้ดอก แต่ว่าบางอย่างมันเขาบ่อยู่เฮาก็เฮ็ดกินได้เนี่ย จั่งลวกผัก ลวกผักบุ้งเนี่ย เวลาเฮาลวกเห็นบ่พี่น้องครับ คันลวกแล้วใส่ไอ้น้ำมันพืชจักหน่อย มันสิออกมาจั่งซี้แหละ งามงามตั๊ว คล้ายๆกับมันฉ่ำน้ำมันฉ่ำน้ำจั่งซี้นะ มันงามครับ เวลากินมันก็สิแซ่บ เนื้อหวดใส่รส เต็มที่เลย ใส่ซ้อนก็แล้วแต่เฮาถนัดเด้อ มันผู้ใดถนัดซ้อนแบบบ่วงจั่งซี้ก็ซ้อนบ่วงก็กินเลย บ่วง บ่ต้องเอาซ้อนส้อม การกินอาหารผู้เดียวเนี่ย เฮาบ่ต้องมีมารยาทหลาย เฮาต้องบ่รักษามารยาท เฮาอาศัยความแซ่บพี่น้องครับ เห็นบ่ บรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้าน ตอนนี้ฝนกำลัง เฮาก็เซาตกว่าหัน พายุมา บาดนี้ยุงก็บ่หลายเลย เพราะว่ามันไปกับฝนเบิด อ๋อ นี่แต่แมงแหน่นิดหน่อยก็ซ่างมัน แต่ว่ามันบรรยากาศได้ใจ ได้ใจพี่น้องครับ เหมาะอีหลี เนี่ย บรรยากาศเนี่ย นี่แหละความสุขของเฮา บางเทื่อเนี่ย เฮาคิดไปว่าบรรยากาศเฮาปาดโธ่ มันส่ำกันกับไอ้อิหยังเกาะ ในเมืองในวัง แม่นนำกันกับเมืองนอกตัวนี้วะ แม่นบ่ ต้องคิดจั่งซี้เด้พี่น้อง คิดแง่ดีให้เจ้าของไว้เด้อ เอา ลองกินนะครับ กินกับตัว แล้วบักแข้ง บักแข้งหรือมะเขือพวงเนี่ย เพิ่นว่าดีว่าซั่นว่าแข้งมะเขือพวง ผักบ้านเฮา ผักสวนครัวเนี่ยมันดีทั้งนั้นเด้อครับ นี่ เอาเท่าที่หาได้ เท่าที่มีในตู้เย็นนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเฮาอยากดีเนี่ย เฮาต้องมีผักหลายๆ ผักแห้งหลายเท่าใดแฮ่งดีนะ แห้งหลายเท่าใดแฮ่งดีพี่น้อง การกินอาหารที่แซ่บเฮากินผักหลายๆเพราะหยัง ซอยให้ระบบขับถ่ายดีพร้อม ซอยให้ หน้าตาสดใสซอยฆ่าสารพิษนะฮะล้างสารพิษออกไปเบิดเลย เพราะว่าทุกมื้อนี้สารพิษมันหลายเจ้าผักพวกนี้ ผักนำไร่นำนามันชาวบ้านบ่มีสารพิษเด้ กินได้ตลอดเลยครับ นี่ผักบุ้งผักบุ้งนี่ก็เป็นว่ามันผักบุ้ง เป็นผักบุ้งแบบ นำไร่นำนานะพี่น้องผักบุ้งนำไร่นำนาคือผักบุ้งแบบ ผักบุ้งอีมาหลอดจอดแจดอ่ะบ่ได้ยอดใหญ่เด้ ยอดน้อยๆซ้ำนี่แหละเอามาลวกนี่แซ่บๆลองกินดู กินให้มันเต็มที่เลยเวลากินเนาะ เนี่ย กินให้เต็มที่เลยพี่น้องครับเวลากินเป็นเนี่ยเขาจะไปกินหนังหลาย คือ คันกินผู้เดียวบ่ต้องรักษามารยาทหนังหลายหรอกเน้นความแซ่บ เน้นความแซ่บเน้นความนัว ก็ที่ลูกๆเขาคุณภรรยาเข้าไปข้างนอกเขาก็เลยถือโอกาสอัดคลิปกันเข้าไป เพราะมันด่าก็อายกินนี่หรอกว่าดอยเฮ็ดกินผู้เดียวเอาหน่อมากินกันเด้อ อ่ะ มักหลายมันสะระแหน่ก็มักหลายอยู่ กินเนี่ยหวดได้หมด เนี่ย หวดกินเลยครับเต็มที่เลย น่ากินหนังหลาย เนี่ย เคล็ดลับลืมบอกไม่ให้กันการลวกผักคือแซ่บเขาต้องใส่น้ำมันพืชเข้าไปจังน้อยใส่เกลือไปนิดนึงนะฮะ
ทีหลังน้องจะไม่ทำเนาะ
เพราะว่าการลวกผักเนี่ยอย่าไปใส่ผงชูรสเด้อ คุณภรรยาว่าน้อยใจที่หลังสิบ่เฮ็ดเอาว่าซั่นว่าโอ้ยเฮ็ดคือเก่าล่ะครับเมียเฮาเนี่ยเฮาอ้อยเอาแป๊บเดียวเท่านั้น อ้อยด้วยเงินกับอ้อยด้วยยามมื้อคืนน่ะตับๆไป2เที่ย3เที่ยก็ดีใจแล้ว ครับ พี่น้องนะนี่ครับมากินข้าวครับ เฮา แต่เฮามีโอกาสเฮ็ดเฮาเฮ็ดเดี๋ยวมีโอกาสกินก็กินให้มันเต็มที่โลดเนี่ย เด้อพี่น้องกินที่โลดบักแข้งนำลงไป อย่าว่าอาจารย์นั้นกินสวบเด้อการกินของสิแซ่บเขาต้องกินแบบนี้อ่ะ มือไม่สองมือไม่มือสองข้างมือน้อย มือสองข้างนำลงไปเลย ครับนะมากิน นะข้าวปุ้นเด้อ ข้าวปุ้นเขาก็ใส่ข้าวปุ้นเส้นน้อยอย่าใส่ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ ผู้ลางคนมักข้าวปุ้นเส้นใหญ่ก็กินได้หวะไม่ว่ากันหรอก นำลงไปเลย มีคนมาเบิ่งเนี่ยมีคนมาแล้วคุณภรรยามาแล้วมาแอบเบิ่งมันก็อายตัวบัดเนี่ยกายพิเศษมันอายได้บัดเนี่ย มันอายนะครับเพราะมันอายคนเฮาไม่กินบ่ลงได้บัดมันสิอิ่มได้บัดเนี่ย ก็สิปิดวิดีโอตัวบัดเนี่ยเนาะคันมาเบิ่งกันดูหลาย เดี๋ยวเบิ่งดูหลายมันอาย ครับนี่ผักอีตูหรือว่าแมงลัก มันกินสดๆมันแซ่บครับ เอาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเกรงใจพี่น้องแล้วก็สินำให้มันอิ่มกันเนี่ยเบิดถ้วยนี่กันคันบ่อิ่มเบิดถ้วยนี่เลี้ยงบ่ได้เท่าบ้านเฮาเกิดว่าหยัง รออะไรผู้ใดสิเลี้ยงได้คันเจ้ากินคักปานนี้บ่อิ่มแม่นบ่เอาขอกดปิดหน่อยเด้อครับซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ